ปัญหา
เก่งละค่ะเขียนไล่เส้นเลยพร้อม
ถึงบนไล่ก็ต้องไล่
อย่าว่าบวชแล้วเด้ออาจจะใจสิไปถือหมอนอยู่ข้างข้างอยู่แมวสัน ถือไปถือหมอนข้าง
ผมผมบวชแล้วผมบวชได้แปดปีแล้วเก้าปี
ไออาร์เล่าเผาแล้วค่ะแล้วนานอะเรีย
เหลือแต่เมียเราพันได้
เราเหลือแต่เมียแหละค่ะเราว่าใดๆอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดตัวอย่างแล้วบวชแล้วเป็นทหารก็ไปแล้ว เดี๋ยวได้เอาเมียอย่างเดียวตอนนี้ แต่ว่า
ถามมาแล้วงานแต่งกับพ่อเดี๋ยวนี้
ไม่ไปหรอก
ว่าเป็นในเล่าได้ต้องพูดอยู่ใน
งงมาก
เราพร้อมทุกอย่างแล้วยกเว้นเมียค่ะตอนนี้
บ่เยอะอย่างหนึ่งโย
แล้วยัง
รวย
โอ้ยเอาซ้ำใดอีก ขายรวยบ่มีไงได้เมีย
ใช่ คำว่ามีพ่อใส่กับมีเกือบพ่อใส่นี่มันมัน
มีเศษบางๆสิ
เออมันมีเส้นบางๆแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้
พ่อใส่
เฮ็ดให้เฮาสิ้นใจได้อยู่เด้ ถามว่าก็ยังแบบบางคนอยากมายืมเงินเฮาเด้บ่แม่นว่าเฮาให้บ่ได้เด้ คือบ่มีคือกันนะ
เราก็ต้องใช้เหมือนกันนะ
แม่นคือเฮาก็อยู่แต่ละมื้อเนาะถามว่าสมมุติว่าเฮามีขึ้นภาระมันก็หลายขึ้นเด้
แมนเรามีเงินเยอะมีงานเยอะภาระเราก็เยอะเหมือนกัน
ยกตัวอย่างเส้นบ่อยกินไส้ดิ
แมนพี่น้องเห็น
บ่ได้สำบายนะครับพี่น้องครับ
เราแล้วมีเราหูว่าเราปวดประสาทก็ยังดีได้แต่ละมือ พออย่างไล่ใจหลาย ลูกน้องหลายอีกพอเป็นบอน้ำลูกน้องน้ำไล่ใจถ้ารถอีกสิบยี่สิบกว่าคัน คือพี่น้องคือมาแล้วสิคืนน้ำอย่างแน่
นอกนอกเหนือจากนั้นมันก็เป็นภาระเบิดได้ครับนอกเหนือจากพวกแล้วก็ยังมีอย่างอีกที่แบบจุกจิกหลายๆก็นั้น
แมน เอ่อที่บ้านอีกไหนจะที่บ้านอีกนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ ค่าน้ำค่าไฟอยุ่เพื่อนอีกอัน
เออ
ค่าสองค่าสีของของเขาเรียกอะไรโดมอ่ะโดมที่เราสร้างขึ้นอ่ะ นั่นอีกได้พี่น้องหลายอันหลายเนี่ยเรื่องค่ารถค่าล่า <coughs> มันมีหลายกะมีหลายกับปวดหัวหลายว่ายังไงซะ
แม่นพี่น้องสังเกตเบื้องรถว่านักธุรกิจไม่มีผู้ใดซื้อสดหรอกครับ อีหลี
ทุกอย่างต้องลงทุนและลงแรงเหมือนกัน
เนี่ย กูกำลังคิดอยู่ซื้อของของเงี้ยไปถามกันมาเหลือก็คอนเอาทุกอย่างเลย คอนเอาเธอโซฟาคอนเอาเธอ
แต่มันไม่หนักเราไง
แหม่มันก็หายย่อยใจอ่ะ
ถ้าเกิดว่าออยซื้อสดเดี๋ยวปุ๊บเงินก้อนนั่นที่แบบหายไปเลยถ้าคณะผ่อนเงินก่อนนี่ยังสิเหลือติดอยู่นี่
เออ หนูเตรียมนี่ในก่อนแล้วอ่ะ
เออ
แมน มันมันเป็น
เพื่อมันเหมือนไปเลย
บางคนบางคนที่เขาเจ้ามีเลยน่ะเขาเจ้าไม่ได้มีเงินเลย
เนี่ย
คือเขาเจ้ามีทรัพย์สิน ก็กลายกลายแบบว่าพอมีเครดิตมีมีนั่นเนี่ยนะบางบางคนไม่ได้มีตังค์เยอะนะ
ใช่ ใช่ เนี่ยบ่ได้มีเงินเป็นบ่ได้มีเงินแบบว่าเป็นก้อนเป็นหยังเนี่ยแต่ว่าเขาเจ้ามีทรัพย์สิน
แมน เคยเป็นบ้าเงินมาเก็บไปกี่สิบสามสิบล้าน
เออ คันว่าแม่นบ่อยสิใช่เอาดิ
บ่มีเสียไอ้นี่
แล้วก็เก็บเป็นทรัพย์สินด้วยกัน ซึ่งอันนี้เฮียนแล้วมันบ่แล้วก็คอยสร้างคอยเฮ็ดไป มันก็บ่ได้ใหญ่ปุ๊บขึ้นมาเดียวเดียวพี่น้องมาเห็นที่แรกเด้อเฮียน เพิ่นยังมองตัวเพิ่งหมาแงนน่ะพี่น้องก็เห็นบ่
ห้างมือเหลือเงินสองพัน
เออ ยาย ดีค่ะ ได้มาก็อย่างนี้ค่ะ
เพราะเพราะว่าเขาแบบว่าพอเริ่มเริ่มของงานมือที่หามือที่หกนี่เริ่มเริ่มถือกระเป๋าหลายใบแล้ว
เออ แบกเงินมาจ่ายลูกน้อง
พอได้ผ่านมือที่เจ็ดนี่นิ้วเดียวแล้ว
เออ
ย่างเดินกระเป๋านิ้วเดียวสามสี่ใบยังไงไป
ผู้ใดเด็กคุณอาจจะใช่เป็นแฟนรับรองว่ารวยแน่นอนว่าสั่น
เฮ็ดใจครับบ่มีทาง
มาหาซอยกันเนี่ยสมัครใส่เว้ย
คืออรอรดีเคยบอกเนี่ยบอกว่า คือคือพ่อหาเอาเมียเนี่ยเลยไม่เฮ็ดงานซอยกันคนละผู้ใดเขาสิไม่เฮ็ดซอยครับกว่านั้นก็เลยฟังสิ
แล้วก็ทุ่มสุดตัวอยู่เลย
ใจมันรัก
ทุกมือเนี่ย คนฝังแต่ อยากมีอยู่อยากรวยอยู่แต่
ใช่
ใช่ไม่อยากท
แล้วก็คนที่มีคนที่เฮ็ดได้อ่ะ แบบว่าเอาแฟน หา
ำเขาก็ดูแลตัวเองได้
บางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ย มาหอดจุดจุดนี้ย้อนมาพี่เอื้อยล่ะพี่นั่นล่ะ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆพี่น้องเขาจะบอกเลยว่า
มันก็ส่วนหนึ่ง
ระยะเวลาสิบปีบางหันนี่
ก่อนที่จะมา
เออปี มันเป็นเหรียญแพทย์ต้องมีระเบิดไร
ไม่เราก็เขาเจ้าว่าโหไงมาหามายามอายเนาะตะกี้อายบวชมันบอกมีเฮียนหลังนั้นไหมมีเฮียนหลังนั้นไหมไหมเป็นเฮียนเป็นเป็นบ้านครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งเขายังวะครึ่งตึกครึ่งไม้เออครึ่งตึกครึ่งไม้บ้านหลังนั้นล่ะบ้านหลังใหญ่ที่อยู่นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าตะกี้เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้มีบ้านหลังนั้นที่เรียกอายบวช ก็ไปงานบวชอายแต่ว่าไม่ได้ไปนอนบ้านหลังนั้นเลยไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่ง
มีมีวิธีฉันก็เจ้าอยากรวย
ไม่อยาก
ความเราไปที่เอาสังคมเรา
ตำรวจลงไปเลยเลย
พอพี่น้องเนี่ยครับ อย่างแต่ว่าสำหรับสมุนไพรนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นกองซุ่ม
บ่มีจ้า
มันมีกองซุ่มอยู่แต่ว่าพุ่นละหลังจากเขาบ้านก่อน
ก็จะต้องมาระวังอาจจะ
จากยิบหาได้
ระวังพ่อใหญ่อาจกับคอนนิงเพื่อนจะได้แต่งงานต่อกันก่อนกัน
ถ้าว่าไงนะผมมาคันนิ่งแต่งก่อน อีหลีเฮ้ย
หรือหรือสิล่อลูกอ่อยไงเรามีผู้เบากัน
แม่ง
ครับกราบนมัสการ
เอาหามันมีผู้เบาจะหน่อยจะเจ็ดขวบแปดขวบหามันมีเองไหน
พระเดชพระคุณนะครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ
แม่นี่แฟนหนู
เจ้าอาวาสเป็น
เอา
เออ
เจรัก
มันมีแล้วทุกมือนี่มันก็มีแล้ว
บ้านเสียวนะครับเนาะ
มันเป็น
ผู้บ่าวค่ะ
ครับมื้อนี้เป็นมือ
คนรักกฎหมายเด็ก
อันนี้ผู้บ่าวหนูมาจริงเหรอ
บุญ กฐินสามัคคีนะครับ
สวัสดีคุณแม่บรรเพ็ญครับโอ้ยไม่เจอกันนานเลยเนี่ย
ของวัดบ้านเสียวของเฮานะครับเนาะ
ที่แม่
สวัสดีค่ะวันเพ็ญไหน
พี่น้องทั้งสี่หมู่บ้านนะครับเนาะ
วันเพ็ญไหนโมเมนต์จ๋าเพ็ญเด็ก
รวมจัดบุญกฐินสามัคคีขึ้น
บอยอีแม่อยู่ น้ำพองอยู่
หนาวแล้ว
จากหมอลำ
ข้าน้ำพอง
ไม่ไปหาอาจจะใช้หรอกอบอุ่นเกินมาสิ
คณะ ใจเกินร้อยนะครับบอยสิริไส้นะครับเนาะ
พ่อใหญ่อาแล้วผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็สิอบอุ่นเนี่ย
มื้อนี้ถ้าผู้นำ
โอ้ยออกไปทางเอาหมดแล้วเนาะ
ขอขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่
คงไว้ไม่ติวไก่เมื่อไรอ่ะ
เพราะว่าจะเป็นสห เจ้าหน้าที่
ขอเบอร์แน่จ้าสิจ้างหมอลำมาสั่น
ทางสพ อำเภอเบญจลักษ์นะครับเนาะ
จ้างอีหลีบอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
จ้างอีหลีบอบอกก่อนโอนก่อน
เดินทางมา
เฮ้ยบนเนี่ยดิ
พ่อมาจำจังบาทก่อน
เรื่องหมอลำนั่นนี่นะครับสำหรับผมกับ
ถ้าเกิดว่า
เรามาอ่านมาจำจังบาทมาแล้ว
ขอฝากนะครับเนาะเรื่องการ ทะเลาะวิวาทนะครับ
แล้วแล้วแต่ตกลงกันได้
แล้วแต่แล้วแต่จะผ่า
สำหรับบ้านเสียวเฮากับโมมี่นะ
ก็น่า
อยาก
ครับเนาะจัด
จะตาม
อยากมัดจำเบิดเลยก็ได้ดิ
งานมา ทุกปีนะ
สามหมื่นหาหมื่นนะคะพี่น้อง
ก็เรียบร้อย
ยังยังบริใจอีกมัดจำพูดทีเดียวเลย
เต็มร้อยนะครับกับพ่อแม่พี่น้องเฮา
แล้วแต่แล้วแต่คุยกันแต่ว่าแต่ว่าคือยังยังไว้ประมาณสามหมื่น
เบิ่งหมอลำนะครับเบิ่งหมอลำ แบบมวนนะครับเนาะ เป็นอาหารแบบมวน
มาจำนะคะ
ครับต่อไปนี้ผมก็สิ
จ้างอีหลีบอหนูสิหนูสิเอาเบอร์ให้
ให้ทางนะครับที่ใน ผู้ทวีทรัพย์นะครับรับท่าน
อีเมียจ้างไปงานหยัง
ผู้ใหญ่บ้านเสียวหมู่สิบสี่นะครับแนะนำ
ปีนี้พ่อ
ปีนี้เตรียมแล้วบอ
ผู้นำชุมชนของเขานะครับเดินทางมาเปิดงานในมื้อนี้นะครับเนาะขอเรียนเชิญครับ
ปีนี้เตรียมแล้ว ใส่บ่เนาะว่า พ่อใหญ่อ่านหนูยังหา